เจโทร เผยเอกชนญี่ปุ่นสนใจลงทุนโครงสร้างพื้นฐานและรถไฟความเร็วสูงในประเทศไทย ถนนวงแหวนเมืองโคราช หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตร คาดเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปีหน้า แล้วก็รวมถึงข่าวความคืบหน้าของโครงการ EEC นะครับ ซึ่งทาง EEC ได้มีการต้อนรับเอกอัครราชทูตอังกฤษ ซึ่งเปิดความพร้อมพื้นที่ EECd เพื่อสร้างโอกาสดึงนักลงทุนชั้นนำขับเคลื่อนอุตสาหกรรมดิจิทัล เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวแรก เป็นรายงานข่าวจากฐานเศรษฐกิจ นายทาเคทานิอาซึชิ ประธานเจโทร อำลาตำแหน่งหลังครบวาระ สาม ปี ชื่นชมไทยร่วมผลักดันการหารือทวิภาคีจนความสัมพันธ์ไทยและญี่ปุ่น มีทั้งความใกล้ชิดและแข็งแกร่ง ยันเอกชนญี่ปุ่นสนใจลงทุนโครงสร้างพื้นฐานและรถไฟความเร็วสูงในไทย พร้อมดันไทยเป็นฮับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ภายหลังนายทาเคทานิอาซึชิ ประธานองค์การส่งเสริมการค้าต่างประเทศของญี่ปุ่นหรือว่าเจโทร ได้เข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เพื่ออำลาในโอกาสครบวาระการดำรงตำแหน่ง ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ นายกรัฐมนตรีได้ชื่นชมความสัมพันธ์ระหว่างไทยและญี่ปุ่นที่ใกล้ชิดกันมากขึ้น ผ่านการแลกเปลี่ยนการเยือนระดับสูงอย่างต่อเนื่อง โดยเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีของทั้งสองประเทศได้พบหารือกันในหลายโอกาส ตลอดจนบทบาทที่แข่งขันของภาคเอกชนของทั้งสองประเทศ รวมถึงเจโทรมีส่วนช่วยขับเคลื่อนความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างสองประเทศให้มีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง ในโอกาสนี้นะครับ นายกรัฐมนตรีขอบคุณประธานเจโทรที่มุ่งมั่นส่งเสริมความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างไทยกับญี่ปุ่นตลอดช่วงระยะเวลา สาม ปีที่ดำรงตำแหน่ง และมีบทบาทสำคัญในการผลักดันความร่วมมือทั้งภาครัฐและเอกชน ซึ่งนายกรัฐมนตรีพร้อมสนับสนุนให้ความร่วมมือแก่ประธานเจโทรคนใหม่ด้วยดีเช่นกัน ทางด้านนายทาเคทานิอาซึชิ ประธานเจโทรได้กล่าวขอบคุณและชื่นชมนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้สนับสนุนและผลักดันความร่วมมือระหว่างไทยและญี่ปุ่นที่สำคัญ และมีบทบาทที่สำคัญในการสนับสนุนเจโทรเป็นอย่างดี ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการดำเนินมาตรการอย่างมีประสิทธิภาพของรัฐบาลไทย ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ภาคเอกชนญี่ปุ่น และนอกจากนี้นะครับ ประธานเจโทรยังขอบคุณนายกรัฐมนตรีที่ผลักดันการหารือทวิภาคีระหว่างไทยกับญี่ปุ่นมาตลอดซึ่งไทยกับญี่ปุ่นมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดและแข็งแกร่ง มีการแลกเปลี่ยนการเยือนระดับสูงระหว่างกันในหลายโอกาส ซึ่งนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นเพิ่งเดินทางเยือนไทยอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา สะท้อนให้เห็นว่าญี่ปุ่นให้ความสำคัญกับไทยเป็นอันดับต้น ทั้งนี้นะครับ ทาง เจโทร ยืนยันความมุ่งมั่นในการคงบทบาทที่แข่งขันในการส่งเสริมความสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างไทยกับญี่ปุ่นต่อไป พร้อมทั้งสนับสนุนให้ประธานเจโทรคนใหม่สานต่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างกันให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ซึ่งโอกาสนี้ทั้งสองฝ่ายได้หารือกันในประเด็นความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างกัน โดยนายกรัฐมนตรียินดีที่ญี่ปุ่นเป็นนักลงทุนอันดับหนึ่งและเป็นคู่ค้าอันดับสองของไทย ซึ่งสะท้อนความเชื่อมั่นของภาคเอกชนญี่ปุ่นต่อศักยภาพทางเศรษฐกิจของไทย และรวมถึงความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่เข้มแข็งระหว่างกัน ตลอดจนยินดีที่ทั้งสองฝ่ายมีความร่วมมือในสาขาใหม่ๆ ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้แก่ห่วงโซ่อุปทาน ทั้งนี้ภาคเอกชนญี่ปุ่นมีความสนใจลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานและโครงการรถไฟความเร็วสูง ซึ่งนายกรัฐมนตรีเห็นว่าเป็นโอกาสที่ดีของไทยและได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งรัดดำเนินการต่อไป ทางด้านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เพื่อรองรับการลงทุนของญี่ปุ่นในอุตสาหกรรมเป้าหมาย โดยในการหารือระหว่างนายกรัฐมนตรีกับนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น ทั้งสองฝ่ายได้หารือกันถึงประเด็นการพิจารณาขยายหลักสูตรการเรียนการสอนของสถาบันโกเซนให้ครอบคลุมสถาบันการศึกษาอื่นๆในไทยมากขึ้น เพื่อให้ไทยเป็นศูนย์กลางในด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในภูมิภาค และจะเป็นประโยชน์ต่อการลงทุนของญี่ปุ่นในอนาคตอีกด้วย เรามาต่อกันที่ข่าวต่อไปครับ จากเพจประชาสัมพันธ์กระทรวงคมนาคม ซึ่งกรมทางหลวงได้มีการรายงานความคืบหน้าโครงการวงแหวนรอบเมืองโคราช ซึ่งมีความคืบหน้าแล้วกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะช่วยแบ่งเบาการจราจรบนถนนมิตรภาพได้ นายสราวุธทรงศรีวิไลอธิบดีกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคม ได้เปิดเผยว่าสำนักก่อสร้างทางที่สองกรมทางหลวงได้ดำเนินการก่อสร้างโครงการก่อสร้างทางหลวงหมายเลข สองเก้าศูนย์ ถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมาระยะทางทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตร ใกล้แล้วเสร็จ โดยมีความคืบหน้าร้อยละ แปดสิบห้า โดยที่ผ่านมากรมทางหลวงได้เปิดให้ใช้เส้นทางวงแหวนด้านใต้บางส่วนระยะทางรวม ยี่สิบเก้าจุดสองสอง กิโลเมตร ตามนโยบายของนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมที่ต้องการบูรณาการพัฒนาด้านคมนาคมและระบบโลจิสติกส์ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สำหรับโครงการก่อสร้างถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมาอยู่ในพื้นที่อำเภอปักธงชัย อำเภอเมืองนครราชสีมาและอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมา เป็นรูปแบบถนนวงแหวนรอบเมืองที่มีขนาดใหญ่และมีระยะทางยาวที่สุดในเขตพื้นที่ต่างจังหวัด ซึ่งถือเป็นถนนวงแหวนที่มีระยะทางยาวเป็นอันดับที่สองของประเทศไทยนะครับ ซึ่งรองลงมาจากถนนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพหรือว่าถนนกาญจนาภิเษก ถนนดังกล่าวมีจุดเริ่มต้นที่ทางหลวงหมายเลขสองถนนมิตรภาพที่กิโลเมตรที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกบริเวณตำบลนากลางอำเภอสูงเนินไปบรรจบกับทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามศูนย์สี่ถนนราชสีมากบินบุรีบริเวณตำบลชัยมงคลอำเภอเมืองนครราชสีมา ทั้งนี้นะครับมีการแบ่งการก่อสร้างออกเป็นสิบเอ็ดตอนได้แก่ทิศเหนือสี่ตอนระยะทางประมาณสี่สิบแปดกิโลเมตรก่อสร้างแล้วเสร็จสองตอนที่เหลืออีกสองตอนอยู่ระหว่างการดำเนินการก่อสร้าง และทิศใต้เจ็ดตอนระยะทางประมาณหกสิบสองกิโลเมตรก่อสร้างแล้วเสร็จสองตอน ส่วนที่เหลืออีกห้าตอนอยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้าง โดยตลอดแนวที่ถนนตัดผ่านนั้นพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบและพื้นที่เกษตรกรรม ทั้งนี้นะครับในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า กรมทางหลวงได้เริ่มก่อสร้างถนนวงแหวนรอบเมืองขึ้นเนื่องจากเป็นโครงการขนาดใหญ่จึงมีการแบ่งการก่อสร้างออกเป็นช่วงๆเริ่มตั้งแต่ทางหลวงหมายเลขสองศูนย์ห้าทางหลวงหมายเลขสองสองสี่ ซึ่งปัจจุบันยังเหลือการก่อสร้างอีกประมาณสามสิบกิโลเมตรคิดเป็นร้อยละสิบห้าจากงบประมาณรวม หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาทซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จทั้งโครงการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้นะครับเมื่อดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จโครงการนี้จะเป็นเส้นทางที่สามารถระบายการจราจรที่คับคั่งบริเวณตัวเมืองนครราชสีมา รวมทั้งอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้เส้นทางและประชาชนในพื้นที่โดยรอบส่งเสริมศักยภาพทางด้านการคมนาคมการค้าการขนส่งโดยรวมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือและสามารถรองรับการขยายตัวของผังเมืองรวมในอนาคต เรามาปิดท้ายกันที่ข่าวคราวความคืบหน้าของโครงการ EEC นะครับ ดร.คเนศ วังไพจิตรผู้ช่วยเลขาธิการด้านเขตส่งเสริมอุตสาหกรรมและนวัตกรรมดิจิทัลหรือว่า EECd ได้ให้การต้อนรับมิสเตอร์บาร์ค กูดดิ้งเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทยและคณะในโอกาสเข้าเยี่ยมชมพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า EEC จังหวัดชลบุรี พร้อมได้บรรยายเกี่ยวกับภาพรวมของโครงการเขตส่งเสริมอุตสาหกรรมและนวัตกรรมดิจิทัลหรือว่า EECd และโครงการพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนหรือว่ากิสดา ที่เป็นโครงการในพื้นที่ EECd โดยมีนายเทียนชัยมักเที่ยงตรงผู้อำนวยการสำนักบริหารงานสนับสนุนท่าเรือแหลมฉบังบรรยายการดำเนินงานของท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สามณห้องประชุมหนึ่งอาคารบริหารท่าเรือแหลมฉบัง รวมถึงนำคณะชมทัศนียภาพณหอบังคับการพัฒนาแหลมฉบัง พร้อมกันนี้นะครับได้ร่วมนำคณะไปวิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรีที่นำเสนอการจัดหลักสูตรการเรียนการสอนแบบสองภาษาเพื่อแสดงความพร้อมด้านบุคลากรใน EEC โดยวัตถุประสงค์การเยือนของคณะสถานทูตอังกฤษประจำประเทศไทยในครั้งนี้เพื่อได้ศึกษาและเกิดความเข้าใจเกี่ยวกับโครงการ EEC ยิ่งขึ้นซึ่งจะนำไปสู่การสร้างโอกาสผลักดันการลงทุนจากนักลงทุนประเทศอังกฤษต่อไป ครับผมและนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ ความคืบหน้าของโครงการต่างๆ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ